กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องตางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ตางต่างประเทศนะเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นตำมะเขือเจ้า วันนี้ซุปมะเขือ ตำมะเขือ ตำมะเขือบ้านเฮาเนาะ ซุปมะเขือตางภาคอีสาน แล้วก็มีเห็ดนางฟ้านึ่งเหียหน้อยนึ่ง กิ๋นกับผักกาด ผักกาดน้อยบ้านเฮานี่ ผักกาดน้อยบ้านเฮา แล้วก็ใบสะระแหน่ หอมด่วนบ้านเฮา มาเจ้า คลิปนี้ใผฮักใผชอบเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น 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 ภาษาลื้อวันละกำ มาเจ้า ภาษาลื้อ มาเน่อ กิ๋นข้าวตวยกั๋น มันจะออกคล้ายๆ กับตังภาษาอีสานเนาะ ของลำอยู่ตี้ผู้มัก ตังอีสานก็ ของแซ่บอยู่ตี้ผู้มัก ว่ากั๋นไปเนาะ ตำหมากแข้ง หมากแข้งกับถั่วฝักยาว มะเขือ เปาะเหียหน้อยนึ่ง กิ๋นข้าวงาย กุ้ยกำใหญ่ๆ ไป ตำใส่ปลาทู ปลาทูใส่เหียหน้อย กำกิ๋นจะลำบ่ลำ อยู่ตี้คนชอบคนมักเนาะ กำกิ๋นเมืองๆ กำกิ๋นบ้านๆ จะใดก็ตึงลำเจ้า ฝนตกเมื่อคืน ตะคืนปอยๆ แต่เจ๊าแดด เห็ดนางฟ้า ซื้อตี้เปิ้นเก็บมาใหม่ๆ โล 80 เห็ดนางฟ้า ผักกาดอ่อนงามๆ แก๋งใส่ไก่บ้าน ใผจะลำ ผักกาดแบบนี้ต้องกิ๋นยามมันน้อยๆ ถ้ามันใหญ่หำสักหน้อยก็บ่ลำแล้ว จะออกขมๆ เอาไว้เยียะส้มผักกาดบ้านเฮาเนาะ ตำมะเขือ เยียะง่ายๆ มะแข้ง เก็บมะแข้งมาจากนา ถั่วฝักยาว เหลืออยู่ในตู้ มาต้มใส่กั๋นเนาะ ตำ ใผมักใส่ปลาทูก็ใส่ เยียะน้ำมะฮ้ายหื้อหน้อยนึ่ง บางพ่องเปิ้นก็ใส่หมูสับ แล้วก็เอามาผัดน้ำมัน แต่ถ้าเป๋นตางอีสานเปิ้นจะใส่กับน้ำปลาฮ้ายเนาะ ใส่ปลาทูเหมือนกั๋นอยู่ แต่เปิ้นบ่ผัดน้ำมัน แล้วตางเหนือเอามาผัดน้ำมัน มันจะหอม ซุปมะเขือ ยาว ถั่วฝักยาว งามงาม หอมด่วน สะระแหน่ แม่ปลูกไว้ข้างฮั้ว เผ็ด บ้านอยู่ติดถนน ก็จะได้ยินเสียงรถพ่องเนาะ ใผบ่ฮู้ มาหันตาง ใส่ป๋า จะปะตะก้างป๋า คุยแหมกำเนี่ย เดี๋ยวไปกิ๋นต่อหลังจอ หอมสักกำ อิ่มแล้วเจ้า คลิปนี้แม่นิดก็มาเยียะตำมะเขือ ตำมะแข้ง ถั่วฝักยาว สู่กั๋นฟัง เอ้ย สู่ป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ใผฮักใผชอบก็เป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อช่องแม่นิดตวยนะเจ้า ฝากตวยเจ้า ช่องน้อยๆ เจ้า เจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณจ้านักเจ้า มาปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนละเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า